สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยโอ้โห ผมบอกเลยว่าสุดเข้มข้นนะครับวันนี้ คือในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเอริก เทนฮากนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถึงความพร้อมของทีมก่อนนะครับแล้วถึงคุยเรื่องดีลต่อ จอห์นโมทอฟเนี่ย เป็นผมบอกเลยนะโมทอฟเป็นกุนซือของเทนฮากกันแหละ เขาได้บอกไปแล้วนะ ว่าได้คุยกันแล้วด้วยนะว่าตลาดนักเตะในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย เหมือนที่เราเคยทราบกันก็คือ อาจจะเคลื่อนไหวไหมตำแหน่งวิงแบ็กที่เราเป็นข่าวอยู่ทุกวันนะครับ เอริก เทนฮากก็ยอมรับนะ เดี๋ยวเพิ่งเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าขออนุญาตนะครับเดี๋ยวค่อยเล่านะเดี๋ยวผมจะยาวนะครับแล้วก็เรื่องราวของจูสยังไงต่อ แอนโทนีเจ็บนะครับ แอนโทนีเจ็บบอกไว้ก่อนเลยวันนี้เขาจะไม่ได้ลงสนามตัวจริง line up เลยเปลี่ยน ผมอัปเดตให้ละนะครับเพราะว่าเช็คล่าสุดเช้านี้แอนโทนีเจ็บมาเซียลเจ็บ นะครับก็โอเค แล้วก็เรื่องราวของโรนัลโดนะครับหลังจากนี้อะไรยังไงต่อนะครับ เรื่องราวของ11ผู้เล่นตัวจริงแล้วการทำนายผล ครบหมดเลยนะครับดิวเดลครบหมดนะครับขออนุญาตเข้ารายการนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเช้านี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของจูสเบลลิงแฮมก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับถ้าใครไม่ได้ดูสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยผมพูดถึงลิเวอร์พูลหลักๆเลยนะ แล้วก็จะลายล้อมด้วยทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับซึ่งมีกำลังเงินที่สุดยอดนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับบทความนี้นะครับมาจากเบนซามี่นะครับในเดียแลนติกก็ขึ้นนะครับ เอริก เทนฮากยืนยันกับสื่อนะครับเอริก เทนฮากยืนยันกับสื่อนะครับว่าดีลของจูสเบลลิงแฮมนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะลงตลาด 100% นะครับหลังจากที่เอริก เทนฮากนะครับได้คุยเรื่องราวของการเสริมทัพนะครับซึ่งก็ทราบกันดีว่า ดีลตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยเป็นใคร ในช่วง2วันที่ผ่านมา แต่ในดีลกองกลางนะครับกองกลางที่เทนฮากจะเซ็นแน่นะครับก็คือเราเคยฟังเรื่องราวของแฟรงกี้มานานนะครับแต่เอริกเทนฮากยืนยันนะครับดีลของจูดเบลลิงแฮมเป็นดีลใหญ่แหล่งข่าวจาก The Athletic นะครับรายงานว่าค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมจะอยู่ที่ประมาณ129ล้านปอนด์นะครับใครเห็นตัวเลขเมื่อคืนนี้ท่านลองไปดูแล้วกันนะครับ129ล้านปอนด์อยู่ในช่วงราคานี้ นะครับเพราะว่าค่าเงินเปลี่ยนทุกวันมันอาจจะไปแตะ130ล้านปอนด์ก็แล้วแต่ แต่มันจะอยู่เรทนี้นะครับก็ในสื่อต่างประเทศเนี่ยรายงานว่า ทีมจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่เสนอเงินล่าสุดคือ87ล้านปอนด์เนี่ยถูกปฏิเสธในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับดอร์ทมุนด์ไม่ขาย มีทีมยื่นนะ87ล้านปอนด์ไม่แน่ใจว่าทีมไหนผมมองว่าน่าจะเป็นทีมเชลซีแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าใครยื่นแน่87ล้านปอนด์โดนปฏิเสธนะครับ ตอนนี้สถานการณ์ของจูสเนี่ยแน่นอนครับเกิน100ล้านปอนด์นะครับ ถ้าไปตามในสื่อของมาก้าท่านก็จะจำได้เลยว่าผมก็จำได้ มาก้าเขาจะบอกเลยว่าเรอัลมาดริดเป็นเต็งหนึ่งซึ่งตัวของจูดเบลลิงแฮมต้องการไปพิสูจน์ตัวเองในฐานะซูเปอร์สตาร์และเขาจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ที่มาดริดนี่แหละกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับการตัดสินใจของจูดเบลลิงแฮมเนี่ยท่านต้องฟังรายละเอียดดีๆนะคุณพ่อเนี่ยพยายามทำทุกอย่าง เขาปฏิเสธ Manchester United ในตอนที่ย้ายจากเบอร์มิงแฮม รวมถึงทีมอย่างเชลซี เพราะอะไร เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกับตัวของจูสต่างหาก ไปอยู่กับดอร์ทมุนด์เป็นระดับโลกนะครับนี่คือคุณพ่อของจูสไม่ได้เลือกสโมสรเป็นหลักว่าจะเป็นสโมสรที่อะไรแต่เป็นสโมสรที่ เหมาะแก่การพัฒนาของจูสนี่คือการมองคุณภาพของการฝึกซ้อม คือที่ดอร์ทมุนด์ต้องยอมรับไงซานโชก็โตจากที่นี่แหละระดับโลกนะครับ ทีนี้ในสื่อต่างประเทศเขาก็บอกอีกนะครับว่าหลังจากที่เอริกเทนแฮกเนี่ยเดี๋ยวนะ ตัวของเอริกเทนแฮกก็บอกไปแล้วนะครับว่าการคือเขาลงตลาดในดีลของจูสแน่นอนนะครับนั่นก็หมายความว่าโอ้โหซัมเมอร์นี้นะ สนุกนะครับผมบอกได้เลยว่าดีลของจูสเนี่ยสิ่งที่เอริกเทนแฮกให้สัมภาษณ์ในเช้าวันนี้เนี่ยเขาก็ เอาแน่นะครับคนที่จะเป็นคนสำคัญในการสนับสนุนก็คือจอห์นโมชอฟนะครับ ที่ผมพูดมาตรงนี้นะเป็นแหล่งข่าวจากเดอะมิเรอร์นะครับเดอะมิเรอร์มันมีอยู่แล้วนะครับแล้ว ถามว่าซัมเมอร์นี้ Manchester United เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์ทีละตลาดนะครับ ถ้าเป็นตลาดเดือนมกราคมผมสรุปในส่วนของเทนฮากตรงนี้เลยนะที่เกี่ยวกับดีลของจูสนะ เอริกเทนฮากอาจจะชะลอตำแหน่งวิงแบ็กที่เขาต้องการ แฟนแมนยูถามผมไว้ในดีลของคอดี้กักโปยังไง เขาเนี่ยก็จะจัดการ มันจะมีอยู่หนึ่งบทความใน The Mirror นะถ้าท่านฟังมันจะมี main idea อยู่ตรงที่ว่าจอห์นโมทอฟได้บอกไปแล้วนะครับการลงทุนที่ยั่งยืนท่านจำคำนี้ไว้นะ Manchester United หลังจากนี้จะ ลงทุนกับนักเตะแบบยั่งยืนคือลงทุนแล้วใช้ได้ยาวอย่างแอนโทนี และจูสเบลลิงแฮม ก็คือดีลที่ตัวของ เอริกเทนแฮกจะลงทุนระยะยาวนั่นเองนะครับส่วนตำแหน่งวิงแบ็กก็ดูการจากไปของบิสก้านี่ผมพูดไปในข่าวแล้วนะก็ใครออกใครเข้าหลังจากนี้สำคัญนะครับตลาดนักเตะต้องติดตามทุกวันถ้าติดตามไม่ติดตามทุกวันนะไม่รู้เรื่องนะครับก็เรื่องราวของจูสเบลลิงแฮมอย่างเดียวเลยนะเนี่ยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีโก้ดาโลกันนะครับวันนี้นะครับเอริกเทนแฮกก็มาคุยเรื่องราวของดีโก้ดาโลอีกนะครับคนที่2แล้วนะเรื่องดิวนะครับเอริกเทนแฮกกล่าวว่า ดีโก้ดาโล ผมหวังว่าเขาจะ ก้าวหน้าต่อไป เอริกเทนแฮกกล่าวนะครับดีโก้ดาโลนะครับไม่ควรยึดติดเกี่ยวกับฟุตบอลในระดับเท่านี้เขาสามารถไปได้อีกไกล เรามีความสุขกับการพัฒนาดาโล แบ็คขวาใหม่เหรอ ผมรู้ว่าทุกสโมสรเนี่ยอยู่ในระดับสูงสุดเนี่ยต้องการคว้าตัวผู้เล่นสำคัญของทุกทีมนั่นแหละ การแข่งขันมันจะเกิดขึ้นเสมอ เอริกเทนแฮกกล่าวนะครับคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา happy กับการเติบโตของดาโลและอยากให้ดาโลเนี่ยก้าวหน้าต่อไปแต่การที่จะเซ็นแบ็คขวาใหม่ต้องแข่งขันกับทีมอื่นเอริกเทนแฮกยอมรับและผมก็พูดไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับว่า ดีลแบ็คขวาที่คาดว่า2คนเนี่ยที่เอริกเทนแฮกจะเซ็นแบ็ควิงแบ็ค2คนเนี่ย ก็จะมีเบนจามินปาวาวกับฟริมปง นะครับเคลียร์จบนะ ที่เป็นข่าวนะ และก็มกราไม่น่าจะได้เซ็นนะเพราะอะไรเพราะตลาดที่ยั่งยืนที่จอห์นโมทอฟบอกเขาจะไปลงกับตัวใหญ่ๆที่ยั่งยืนแล้วก็วิงแบ็กเนี่ยอยู่ที่บิซาก้าออกก็จะดึงเข้ามานะครับก็พอจะเข้าใจในส่วนของวิงแบ็ก แล้วก็ตลาดมกราคมรอดูกันนะครับส่วนดาโลนี่แน่นอนเดี๋ยวผมยังไม่จบนะ ดาโลยังเหลือสัญญาอีก1ปีเดี๋ยวคุยเรื่องสัญญาดาโลด้วยนะครับบทความนี้ครับมาจากจาขอบลอบสันนะครับก็เขียนในเมลออนไลน์นะเขาบอกเลยว่า ดาโลวัย23 ปีนะครับบาร์เซโลนาตามจีบเขาอยู่นะแต่ว่าดาโลยังไม่ตัดสินใจเขาโฟกัสให้กับ Manchester United นะครับแต่สิ่งที่ Manchester United ตอนนี้คือมีความสุขกับแมนยูและแมนยูกำลังจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้แต่ยังไม่ได้บอกวันเวลาเคลียร์สัญญานิดนึงนะ สัญญาใหม่ DKR จะเกิดช่วงของฟุตบอลโลกนะครับส่วนแรดฟอร์ดเกิดก่อนปีใหม่ดาโลเนี่ยยังไม่มีเขียนในนี้นะครับก็รออีกนิดนะครับแมนยูมีโอกาสที่จะต่อสัญญาดาโลเพราะเขาเหลือปีเดียวรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของชูโปโมติงกันนะครับ เขาชื่อจริงๆชื่อว่าอะไรนะเนี่ย เอริก มักซิมชูโปโมติงนะครับผมเรียกว่าชูโปโมติงละกันนะครับตอนแรกคิดว่าจะเป็นดาวรุ่ง เขาเป็นกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกอะแต่อายุ33ปี ผมมองดีลนี้นะเทนฮากจะเซ็นมาทำไมแต่เขาสูง191เซนติเมตรนะ สูง191เซนติเมตรชูโปโมติงเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้เหรอในสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่า Manchester United เนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับชูโปโมติงคือจบฤดูกาลนี้ เขาจะเป็นฟรีเอเย่น ชูโปโมติงเคยเล่นพรีเมียร์ลีกมาก่อนหน้านี้นะครับก็ตอนนั้นนี่อยู่กับทีมไหนนะ เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปตามข่าวนะผมจำไม่ได้ว่าอยู่ทีมไหนนะคือประวัติถ้าดูจากประวัติเนี่ย เขาเติบโตในฮัมบูร์กนะครับแล้วก็เล่นฟุตบอลให้กับทีมชาติแคเมรูน แล้วก็ เคยเล่นนัดแรกเดี๋ยวนะ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกแต่ในเยอรมนีนะแต่เมื่อก่อนนี้เดี๋ยวนะไม่มีเอาปัจจุบันดีกว่าอดีตเราไม่สนใจละตอนนี้นะผมจะบอกว่าแมนยูสนใจคว้าตัวชูโปโมติงแบบฟรีๆ ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ย ผมมาดูในเดียแลนติกนะครับแมตต์ลอเขาเขียนไว้ว่า เอริกแม็กซิมชูโปโมติงกับบาเยิร์นมิวนิกเป็นเป้าหมายของ Manchester United ใช่ เขายิง3ประตูจาก7นัดในบุนเดสลีกาล่าสุด ยิง3ลูกจาก7เกมหลังสุดนะครับแล้วที่สำคัญก็คือยิงประตูในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ชูโปโมติงเป็นนักเตะที่มากประสบการณ์นะครับเล่นให้กับฮัมบูร์กไฟบวกฮอฟเฟนไฮม์ไมซ์นะครับแล้วก็2เกมเนี่ยเล่นกับอินเตอร์มิลานและบาร์เซโลนาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโชว์ฟอร์มดีมาก26ประตู9แอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิก71นัดนะครับประสบการณ์มากมายทีนี้ฟาบริซิโอโรมาโน่เขาออกมาพูดเกี่ยวกับ สัญญานะครับบาเยิร์นมิวนิกจะต่อสัญญาเขาไว้ จะรักษาเขาไว้นะครับคือเขายังยิงได้ทำคุณประโยชน์ให้ทีมได้ในข่าวจากมีเดียฟุตเขาก็บอกว่า ชูโปโมติงนะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยคิดอย่างจริงจังมากที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับชูโปโมติง ความเก่งกาจโปรไฟล์ของชูโปโมติงจะแตกต่างจากคนอื่นคือเขาเก่งกาจประสบการณ์และที่สำคัญก็คือ ตัวของเอริก เทนแฮก เขาอยากดึงดูดคนมีประสบการณ์มาช่วยเหลือทีมนะครับคือแล้วก็มีการพูดถึงโรนัลโดด้วยนะ ในสื่อเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดชูโปโมติงมาเนี่ย ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า Manchester United รอเวลาให้สัญญาของโรนัลโด จบฤดูกาลนี้แล้วก็จะปล่อยให้โรนัลโดออกไปนะครับก็ถ้าพูดถึงณตอนนี้นะชูโปโมติงยังไม่ได้สัญญาจากบาเยิร์นแต่บาเยิร์นจะยื่นให้แมนยูสนใจแบบฟรีเอเย่นรอดูกันนะครับว่าชูโปโมติงจะเลือกอนาคตอย่างไรนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด DKR กันนะครับเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปในข่าวแล้วนะครับวันนี้นะครับ The Atlantic รายงานว่า DKR ก็ confirm นะครับในการยอมลดค่าเหนื่อย 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับคาดว่าสัญญา DKR จะได้รับตอนหลังจากนี้นะน่าจะได้รับประมาณ2ปีนะครับก็น่าจะเล่นกันยาวๆไปเลยแหละนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบเรื่องราวของ DKR ใน The Atlantic นะครับผมเอาสรุปเลยนะเพราะว่ามันก็มียาวเหมือนกันประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมนะครับก็ ยูโรปาลีกนะครับในวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆแล้วผมทำ line up ไปเมื่อสัก2วันที่แล้วนะ ทีนี้เนี่ยในเช้าวันนี้เนี่ยปรากฏว่า เอริก เทนฮากนะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเลยนะครับว่าเขามั่นใจมากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าแชมป์กลุ่มนี้นะ จะแซงเรอัลโซซิแดดด้วยนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญนะที่ผมพูดไปในสื่อเนี่ยเมื่อคืนนี้ในสรุปข่าวการย้ายทีมผมก็เพิ่มมีข่าวให้แมนยู อันดับแรกเลยเนี่ยสถิติโรนัลโดผมบอกไว้ก่อนนะเอริกเดี๋ยวเอาเทนแฮกคุยก่อน เทนแฮกเขาคุยอะไรเขาบอกว่าเขามั่นใจเลยว่า Manchester United จะบุกไปเอาชนะเรอัลโซซิแดดได้นะครับเรอัลโซซิแดดนี่ก็แสบนะครับมาเอาชนะที่โอลด์แทฟฟอร์ด 1-0 นะครับแต่นัดนี้แมนยูเนี่ย เขาต้องการ head to head ที่ยิง2ประตู อันเนี้ยยูโรป้าเนี่ย head to head คือผมไม่ค่อยเข้าใจกับ head to head หรอกฉะนั้นถ้าเกมยุโรปใช้ head to head นะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญอีกอย่างนะครับแมนยูอยากจะเล่นรอบ16ทีมในฐานะแชมป์กลุ่มไง แน่นอนเอริก เทนฮากให้สัมภาษณ์นะครับว่ามันสำคัญสำหรับเราเราต้องชนะในวันนี้ ด้วยผลต่างประตู2ลูก ถ้าคุณจะคว้าแชมป์กลุ่มเนี่ยแน่นอนคุณต้องชนะทุกเกมและการแข่งขันหลังจากนี้นะผมจะใช้ผู้เล่นที่มีความฟิตและกำลังเติบโตกำลังเติบโตผมมองไปที่การนาโชแล้วล่ะตอนนี้นะที่จะมาแทนแอนโทนีนะแล้วก็พัฒนาก้าวหน้าที่ดีนะครับเราชอบความท้าทายและเรามุ่งมั่นถึงความสำเร็จนะครับส่วนคาเซเมโร่นะครับซึ่งมาออกมานั่งในห้องแถลงข่าวด้วยคาเซเมโร่มาด้วยใช่ไหมคือผมเห็นในภาพนะก็เขาบอกว่า จริงๆแล้วนะครับ ทีมตอนนี้นะคาเซเมโร่ก็บอกว่าเขาเนี่ยชนะทุกอย่างกับเรอัลมาดริดมาแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามการมาอยู่กับ Manchester United ผมชอบความประทับใจในการทุกการฝึกซ้อมการแข่งขันทุกนัดผมชอบมันมากนะแล้วก็เอริก เทนฮากก็ยืนยันด้วยนะครับในนัดนี้จอร์แดนซานโชจะไม่ได้ลงสนามเนื่องจากการป่วยในขณะที่แอนโทนีไม่ฟิตนะครับแอนโทนีไม่ฟิตนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันก็คือล่าสุดก็เป็นอาการบาดเจ็บนะครับบาดเจ็บอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าไม่ฟิตเอริก เทนฮากกล่าวอย่างนี้นะครับก็ฉะนั้นพอเอริก เทนฮากพูดถึงรูปเกมอย่างนี้ปุ๊บนะครับก็นั่นก็หมายความว่า Manchester United ก็จะมีผู้เล่นที่แตกต่างไปนะครับทีนี้ในเกมนี้เนี่ยถ้าใครไม่ได้ดูข่าวเมื่อคืนนี้นะครับก็ในส่วนของ7ผู้เล่นของเรอัลโซซิแดดที่จะไม่ได้ลงสนามก็จะมี หลักๆนะมี มี7คนน่ะมีโมโนโช มีทาคิฟูซาคูโบะนะครับมีเดวิดซิบา มีมิเกลโอลาซาบาลนี่กองหน้าตัวเก่งเลยเนี่ยแล้วก็ เอเตนมูนอสนะครับแล้วก็มีแอนเดรเบเรนเอ็กเซียนะครับแล้วก็อูมาสควิดอาร์สติกอะไรเนี่ยนะครับก็7คน 6-7 คนเนี้ย ไม่ได้ลงนะ ชุดใหญ่ของเรอัลโซซิแดดเหมือนเขา คือนัดนี้แมนยูมีโอกาสชนะสูงมากนะครับก็สื่อทำนายไว้ว่า 2-0 นะแต่พอเจอ7คนอย่างนี้ก็ไม่รู้จะสกอร์เท่าไหร่นะครับก็ฟุตบอลมันลูกกลมๆอะไรเกิดขึ้นได้นะครับส่วนสถิติของโรนัลโดพูดตรงนี้ไปเลยโรนัลโดนะครับการเจอกับเรอัลโซซิแดด9นัดชนะทั้ง9นัดเลยนะยิง15ลูก4แอสซิสต์นะครับทำไมโลจะไม่ลงสนามล่ะโดมต้องลงสิเพราะว่าถูกโฉลกกับการเล่นในอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะครับเรอัลโซซิแดดเนี่ยครับก็ เรื่องผมยังขาดเรื่องอะไรไปเนี่ยผมคิดว่าบทความรวมเรียบไว้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับดูในส่วนสุดท้ายนะครับก็ทีนี้ผมจะพูดในส่วนของ line up เดี๋ยวขอเคลียร์นิดนึงนะ อองโตนี่มาเซียลนะครับจะไม่ได้รับลงอาจจะไม่ลงสนามนะครับราฟาเอลวารานต้นขากรีนวูดถูกแบนนะครับเอ็กซอตูเซเบ้นี้ไม่ปีเปิดเผยไม่ได้เล่นละนะครับแล้วก็เบรนดอนวิลเลียมก็เหมือนกันแอนโทนีนะครับไม่ฟิตมาเซียลหลัง ซานโชป่วยนะครับนั่นก็หมายความว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คาดว่าจะลงสนามใน ค่ำคืนนี้นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดาบิด DKR นะครับคู่เซนเตอร์เป็นแม็กไกวร์กับมาร์ติเนสครับแบ็กซ้ายเป็นชอ แบ็กขวาเป็นเดียโก้ดัลโลนะครับคู่กลางเป็นคาเซเมโรกับเอริกเซนนะครับ ฝั่งขวานะจะเป็นกรานาโชนะครับไม่เอรันกาก็กรานาโชผมมองว่ากรานาโชเล่นในการนี้ดีนะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับเพลย์เมเกอร์เป็นบูโน่ ฟอร์นันเดสนะครับและหน้าเป้าเป็นคริสเตียโน โรนัลโดนะครับชุดนี้แหละผมมองเกมละ ไม่น่าจะพลาดนะครับก็เอามาแจ้งให้กับแฟนแมนยูแบบละเอียดนะครับ อัปเดตให้เกลี้ยงหมดแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับก็วันนี้ก็เป็นข่าวผมบอกเลยโดทำอะไรก็เป็นข่าวนะครับ คือมันมีตอนที่เดินทางนะครับและโรนัลโดเนี่ยเขียนลายเซ็นให้กับแฟนๆนะครับแล้วเขาทำท่านี้ อย่างเงี้ยคือมันภาษาสเปนนะเมื่อก่อนตอนยิงให้กับเรอัลมาดริดเนี่ยเขาทำในเกมเอลกลาซิโก มันแปลว่า ฉลองแบบคูมาคูมาอะไรเงี้ยครับ คือเป็นสัญลักษณ์ในเกมเอลกลาซิโกผมก็เพิ่งเข้าใจนะคูมาคูมาเลยเนี่ยแต่เขาทำตอนที่ไปแจกลายเซ็นแฟนบอลเพราะว่ามันมีแฟนบอลเขาแย่งกันไง โรนัลโดก็บอกว่าให้ใจเย็นๆเดี๋ยวจะเซ็นให้นะครับก็คือเป็นใช้กับแฟนบอลนะครับแฟนบอลก็เลยบอกคู่มาคู่มาอะไรแบบว่าเหมือนกับว่าตอนที่เขาอยู่กับเรอัลมาดริดโรนัลโดก็อมยิ้มยิ้มนะครับอมยิ้มอมยิ้มอะไรประมาณนี้นะก็เนี่ยครับซูเปอร์สตาร์ทำไมต้องมีโรนัลโดไงเพราะแฟนบอลเนี่ยทั่วโลกนะครับ กี่ล้านนะ400เกือบ500 ล้าน follow นะครับมันสุดที่สุดละนะครับก็เอามาแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมอุ่นเครื่องนะครับก็หลังจากที่มีเกมกับสโมสรอะไรนะคานไปนัดนึงนะครับเดี๋ยวเคลียร์เรื่องเกมอุ่นเครื่องก่อนนะคือผมจะแปะทวิตเตอร์ของโรมาโน่ไว้นะครับว่า Manchester United นะครับได้ประกาศเกมอุ่นเครื่องนัดที่2นะครับในช่วงของการเก็บตัวในช่วงเบรกฟุตบอลโลกนะครับ เกมแรกนะครับจะเจอกับกาดิสในวันที่7ธันวาคมนะครับเจอกาดิสนะและในอีก3วันถัดไปนะครับก็จะเจอกับสโมสรเรอัลเบติสนะครับที่เอสตาดิโอเบติโนบียามารินในเมืองเซบียานะครับก็คือต้องบินไปเซบียานี่แหละไปเจอกับเรอัลเบติสในอีก3วันนะครับก็ในสื่อต่างประเทศก็คาดการณ์ไว้ว่า น่าจะประมาณวันที่เท่าไหร่นะ10ธันวาคม10 11ธันวาคมอ่ะประมาณนี้เวลานี้ยังไม่มีแจ้งนะครับเพราะว่าเวลาในเกตกับบ้านเราเนี่ยมันแตกต่างกันเดี๋ยวผมแจ้งผิดแต่อยู่ในช่วงของวันที่11ถึงวัน10 11ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอ confirm แล้วกันนะครับก็10วันที่10อ่ะประมาณวันที่10แล้วกันนะครับตามภาพนี้นะผมก็ลืมดูไงแล้วก็เกมนี้นะครับจอห์นโมทอปได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า ตอนนี้นะครับการที่เราแถลงการในการที่จะเพิ่มนะครับโปรแกรมการอุ่นเครื่องเนี่ยเพราะว่าอะไรจอห์นโมทอปบอกว่าการไปอุ่นเครื่องที่สเปนเนี่ยเป็นการได้พักในที่อากาศที่อบอุ่นนะและที่สเปนเนี่ยที่เซบียาเนี่ยอากาศดีแคมป์การฝึกซ้อมก่อน1สัปดาห์กับคาร์ดิฟและเรอัลเบติสเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วมันจะทำให้ผู้เล่นอายุน้อยของเราเนี่ยได้สั่งสมประสบการณ์และสภาพแวดล้อมแบบทีมชุดใหญ่ และได้มีโอกาสเจอกับทีมในลาลิก้าเอริก เทนฮากจะเป็นหัวหน้าโค้ชในการพาไปครั้งนี้แล้วที่สำคัญก็คือเราต้องเล่นที่คาร์ริงตันก่อนแล้วก็ไปเล่นที่สเปนต่อจากนี้นะครับที่นั่นมีการฝึกซ้อมอากาศที่เหมาะสมเราคิดว่าคู่แข่งของเรามันจะเป็นการซ้อมที่ดีจะได้พร้อมสำหรับเกมใน Boxing Day นะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของจอห์นโมทอปถึง เกมอุ่นเครื่องนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูได้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ การเซ็นสัญญาในช่วงซัมเมอร์นะครับเอริก เทนฮากได้ออกมาคุยกับสื่อนะครับผมบอกแล้ววันนี้เทนฮากสัมภาษณ์ทุกเรื่องเลยนะครับมีรายงานระบุว่านะครับสโมสร Manchester United นะครับก็วางแผนตลาดเดือนมกราคมว่าจะไม่เซ็นนะ ที่สำคัญก็คือวิงแบ็กเมื่อกี้ผมพูดไปในข่าวแล้วนะครับเขาจะไปลงทุนแบบยั่งยืนในช่วงของตลาดซัมเมอร์นี้ทันทีนะครับ เอริก เทนฮากยืนยันนะครับว่าทีมต้องเสริมนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจอห์นโมทอปได้พูดในรายละเอียดท่านฟังบทสัมภาษณ์จากเดอะเทเลกราฟเลยผมไปหามาแล้วนะครับ จอห์นโมทอปกล่าวว่าเราได้ทำลายสถิติการเซ็นสัญญาในช่วงของซัมเมอร์ที่ผ่านมาถูกแล้วเรามุ่งมั่นที่จะสนับสนุนผู้จัดการทีม นี่คือเรื่องสำคัญเราพูดกันเสมอนะการปรับโฉมใหม่การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาในการสร้างทีมแบบยั่งยืนเราทำงานร่วมกับเอริก เทนฮากนั่นคือกระบวนการ โดยเรามุ่งเน้นนะครับที่จะพัฒนาทุก ซัมเมอร์ท่านจำคำพูดผมไว้นะ ตัวของจอห์นโมทอฟจะมุ่งเน้นพัฒนาทุกซัมเมอร์ เราสิ้นสุดในช่วงของซัมเมอร์เราได้นำผู้เล่นมาแค่เล็กน้อย มันเล็กน้อยตรงไหนเนี่ย <laughs> ผมเห็นเสริมมาขนาดนี้นะผมแฟนลิเวอร์พูลไงก็เห็นแล้วมันเขาพูดว่าเล็กน้อยนะครับไม่ใช่เยอะเลยที่เสริมนะและที่สำคัญนะครับยังมีการตัดสินใจอนาคตของผู้เล่นบางคนอย่างเช่น DKR ดิโก้ ดาโลนะครับแล้วก็ลุคชอเฟร็ดมาคัสแรดฟอร์ด5คนนี้จะต้องเคลียร์ซัมเมอร์นี้นะครับก็ บทสรุปนะคนที่เหลือสัญญา1ปีจะต่อสัญญาแต่ว่าพวกเร่งด่วนอย่างพวกอะไรนะแรดฟอร์ดเนี่ยที่1มกราคุยกับทีมอื่นได้พวก DKR พวกนี้ต้องต่อก่อนรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโมเสสไกรเซโดกันนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของไกรเซโดนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับโมเสสไกรเซโดด้วยเช่นกันนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเชลซีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลนะตอนนี้นะแหล่งข่าวจากตอโดฟูเจสนะครับซึ่งอยู่ในสเปนเนี่ยเขารายงานว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับโดยเฉพาะเปเรสนะครับได้ส่งแมวมองไปดูการพัฒนาของไกรเซโดนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการพูดถึงจูสด้วยนะมาดริดจะลงตลาดอะแต่ดูเหมือนว่าอะไรหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนเนี่ยมาดริดเนี่ยวันนี้เคลื่อนไหวสำคัญคือเขาไปดูฟอร์มของไกรเซโดเนี่ยนั่นมันจะบอกอะไรเราหรือเปล่าไม่รู้นะว่าจูสคุยกับลิเวอร์พูลสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับหรือต้องคือเขาคุยกับใครไม่รู้ล่ะแต่ว่ามาดริดจะเผื่อไว้ด้วยมองไปที่ไกรเซโดรอดูกันนะครับแมนยูก็สนใจไกรเซโดรอดูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแดนนี่โอโมกันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอโมเนี่ยเป็นดีลของแมนยูผมบอกไว้เลยว่าในช่วงซัมเมอร์ผมจำได้คืออย่างนี้ครับในการคว้าตัวแดนนี่โอโมเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงของตลาดเดือนมกราคมนี้ได้ถ้าเบเนโดซิวาไปอยู่กับบาร์เซโลนาก่อนกำหนดนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ไม่ต้องการเสียเบเนโดซิวานะครับแต่ว่าเบเนโดซิวาเนี่ยคือแมนซิตี้พยายามจะต่อสัญญาให้อยู่ไงแต่เขาเนี่ยต้องการไปอยู่บาร์เซโลนาเพราะว่าครอบครัวไปอยู่ก่อนแล้วนะครับก็ผมเข้าใจนะว่าตอนนี้ครอบครัวของเบเนโดไปอยู่นู่นน่ะเขาก็ต้องการย้ายไงแต่แดนนี่โอโมจะกลายเป็น playmaker ที่จะมาแทนที่เบเนโดซิวานะครับแมนยูเคยสนใจแดนนี่โอโมนะแต่ว่าตอนนี้ยังเงียบรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ มาแตงเตริเยนะครับมาแตงเตริเยคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสนะครับเล่นตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรแลนส์นะครับก็เมื่อคืนนี้นะครับถ้าใครดูสรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยอาร์เซนอลนะครับก็สนใจ มาแตงเตริเยด้วยนะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่า ทั้ง2ทีมนะครับได้ส่งแมวมองไปดูนะครับฟอร์มของผู้เล่นคนนี้นะครับซึ่งสัญญาของมาตินเตริเยเนี่ยจะหมดในปี 2026 นะครับเขายิงไป 21 ประตู 7 แอสซิสต์จากการลงสนาม 46 นัดให้กับแลนส์นะครับนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วเขาถูกโฉลกกับลีกเอิงมากๆเพราะยิงขนาดนี้นะครับแหล่งข่าวจาก 90 Minutes รายงานว่าอาร์เซนอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิล แอสตันวิลล่าได้ตามสถานการณ์นี้นะครับรวมถึงลีดส์ยูไนเต็ด เลสเตอร์ซิตี้ วูฟแฮมตันก็สนใจด้วยเช่นกันค่าฉีกสัญญาของมาแตงเตริเยจะอยู่ที่ 30 ล้านปอนด์นะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเช้าวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็คือเรื่องราวของจูสเบลลิงแฮมนะครับเอริกเทนฮากยืนยันแล้วนะครับ ดีลของจูสซัมเมอร์นี้นะครับเทนฮากจอห์นโมท็อปลุยนะครับ129ถึง130 ล้านปอนด์นะครับก็สนุกแน่นอนเอริกเทนฮากได้พูดถึงสัญญานะครับของดาโลแล้วนะครับว่ามันมีการแข่งขันทุกทีมแหละแต่เขาก็จะคุยสัญญากับดาโลรวมถึงการเซ็นสัญญากับวิงแบ็กจะเกิดขึ้นในช่วงของซัมเมอร์นะครับตลาดเดือนมกราคมเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ไม่ยั่งยืนจอห์นโมท็อปเขาก็บอกไปแล้วนะครับในส่วนของ นอกจากดาโลแล้วนะก็จะมีชูโปโมติงนะครับกองหน้าของบาเยิร์นมิวนิกแต่บาเยิร์นกำลังจะยื่นสัญญาให้เขานะแมนยูสนใจตอนหมดสัญญา DKR นะครับยอมลดค่าเหนื่อยลงนะครับแล้วก็ ในส่วนของความพร้อมล่าสุดทีมนะครับ ตัวของ กรานาโชน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ line up ผมทำให้แล้วนะคือแอนโทนีเจ็บนะครับคือไม่ใช่เจ็บทีเขาใช้คำว่าไม่ผ่านความฟิตนะครับไม่ผ่านความฟิตนะแล้วก็จะไม่ได้ลงสนามนั่นก็หมายความว่าโอกาสของกานาโชจะลงสนามนัดนี้สูงมากนะครับรายการนี้เล่นดีมากเลยส่วนโรนัลโดจะเป็นหน้าเป้านะครับ line up ผมทำให้ใหม่แล้วนะครับเรื่องราวของเอริกเทนฮากถึงดีลนี่เคลียร์เรียบนะครับก็ลองฟังดูแล้วกันเกมอุ่นเครื่องจะเล่นกับเรอัลเบติสที่สเปนนะครับเมื่อกี้ผมแจ้งกันเนาะ10 ธันวาคมนะครับไปเล่นที่สเปนนะครับแล้วก็ เรื่องอะไรอีกเนี่ยโอ้โหวันนี้ผมยาวไปหมดเลยนะครับโมเสสไกรเซโดเรอัลมาดริดนะครับได้เตรียมดูส่องฟอร์มละนะครับไม่รู้เขาคุยอะไรกันบ้างนะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับโมเสสไกรเซโดนี่เนื้อหอมมากแล้วก็เรื่องราวของดานิโอโมนะครับเคยเป็นดีลของแมนยูนะครับแต่ว่าถ้าเบเนโดย้ายในตลาดเดือนมกราคมแมนซิตี้จะเซ็นสัญญากับโอโมแมนยูไม่มีความเคลื่อนไหวดีลนี้เลยนะครับแล้วก็มาแตงตาริเยนะครับก็กองหน้าของแลนส์ แมนยูกับอาร์เซนอลแล้วก็อีกหลายๆทีมจะเป็นคู่แข่งกันนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร Manchester United ทั้งหมดนะครับในช่วงเช้านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ